สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่ไปแล้วนะคะในช่อง web's way นะคะ วันนี้นะคะกลับเข้าสู่ช่วงการรีวิวหนังสือ fear of missing out ไม่ต้องตามใครแค่ใช้ชีวิตแบบของคุณของสำนักพิมพ์อมรินทร์ เนื่องจากว่าอาทิตย์หน้าเห็นทางวีเลิร์นบอกว่าเขาจะมีหนังสือออกใหม่วางแผงก็จะรีบรีวิวเพื่อที่จะได้ซื้อเล่มใหม่ เล่มนี้นะคะพี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่พยายามพัฒนาตัวเองอยู่มาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนติดขัดอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะไม่สามารถก้าวข้ามเส้นบางๆ ระหว่าง สิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ตอนนี้กับสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองสามารถทำได้ มันจะมีเส้นบางๆคั่นอยู่ เล่มนี้ก็เลยเข้ามาอธิบายว่าไอ้เส้นบางๆที่มันขีดอยู่ระหว่าง สิ่งที่เราเป็นในปัจจุบันกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นในอนาคตอ่ะมันคืออะไร อันนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังพัฒนาตัวเองแล้วแบบยังรู้สึกว่ามันทำไมเราไปไหนไม่ได้ไกลวะ เล่มนี้ตอบโจทย์มาก ในเล่มนี้นะคะ หลักๆเขาแบ่งเป็น2 part ก็คือ part แรกเขาจะ อธิบายอาการที่เราเผชิญอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือมันเป็นสิ่งใหม่นะ อันแรกเป็น FOMO นะคะ fear of missing out ก็คือเหมือนเรากลัวที่เราจะพลาดอะไรบางอย่างไป เช่น อย่างพี่เว็บเนี่ยสมัยก่อนตอนเรียนมหาลัยอะก็คือเหนื่อยมากแล้วก็ติดแฟนมากด้วยทำให้เราพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ได้ครบเพื่อที่เราจะไม่ถูกตัดขาดออกจากเพื่อนด้วย คือหนึ่งเลยพี่เว็บอะเรียนค่อนข้างหนัก ไม่เคยเรียนหนักขนาดนี้มาก่อน จริงๆ คนอื่นจะไม่ได้มองว่าหนักนะ แต่ตัวพี่เองอะเป็นคนไม่ได้ขยันเรียนอยู่แล้ว การที่ต้องมาเรียนในวิชาพวกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเราต้องอ่านหนังสือเยอะมาก มันไม่ใช่เยอะแค่เหมือนสมัยอ่านแบบหนังสือสปชอะไรเงี้ยสปชเก่ามากนี่ฉันอายุเท่าไหร่เนี่ยมันเหมือนไม่ได้แค่เรียนแค่ในหนังสือประวัติศาสตร์ที่แบบอ่านเล่มเดียวแล้วจบอะแต่ของเราคือ พอเรียนโบราณคดีเนาะมันต้องอ่านหลายเล่มนักวิชาการคนนี้พูดว่าอย่างนั้น คนนี้พูดเรื่องเดียวกัน แต่พูดอีกแนวทางนึงเขาได้แนวทางแบบไหนมาอะไรเงี้ย คือเราต้องอ่านเยอะมากก็คือเหนื่อยมากสองคือติดแฟนมากแล้วก็แฟนเป็นคนทำงานเยอะก็กลายเป็นว่าเราก็ด้วยความที่เราติดแฟนเราก็เลยเหเร่ร่อนตามแฟนเราไปเนาะแล้วก็กลายเป็นว่ากลางคืนที่มหาลัยมีงานรื่นเริงเหมือนงานจัดมีงานคอนเสิร์ตอะแล้วเพื่อนเราก็ hang out อยู่ที่มหาวิทยาลัย พี่ก็พยายามพาแฟนไปส่งที่บ้านแล้วก็กลับมา hang out กับเพื่อน เพราะว่ากลัวว่าเราจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปทำให้ถ้าสมมติว่าเราติดแฟนมากไป เรื่องราวที่เราคุยกับเพื่อนหรือว่าเรื่องราวที่เราจะสร้างร่วมกันกับเพื่อนมันก็จะน้อยลงทำให้พี่เว็บอะก็กลายเป็นว่าพี่เนี่ยก็คือต้องมาร่วมงานรื่นเริงเพื่อที่ให้เรามีเรื่องพูดคุยกับเพื่อนไปตลอดซึ่งจริงๆแล้วอะมันไม่ดีนะ แต่ตอนนั้นคือทำแล้วก็ทำเรื่อยมาจนปัจจุบันที่เราตอนนี้พี่เว็บทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็เพื่อนๆเขาก็ทำงานบริษัทกัน บางเรื่องอะเราไม่ค่อยเข้าใจระบบการทำงานในบริษัทมากนักทำให้เราไม่ได้มีเรื่องที่จะพูดคุยกับเขาได้ยาวใช่ไหมเวลาเจอกันพี่จะได้เป็นแค่คนฟัง ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะถูกตัดออกจากบทสนทนา แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยเสพติดข่าวดราม่าเพื่อที่ว่าจะได้มีเหมือนเขาเรียกนะคลังข้อมูลเอาไว้ไปคุยกับเพื่อนเวลาเพื่อให้เพื่อนพูดถึงเรื่องดราม่าอะไรมาเราสามารถสานต่อบทสนทนาได้ การที่ทำแบบนี้มากๆเข้าทำให้พี่ว่าเสพข่าวเพื่ออัปเดตข้อมูล กลัวว่าตัวเองอ่ะจะพลาดอะไรไปจนเป็นนิสัย ซึ่งบางทีไม่ต้องมีข้อมูลไปคุยกับใคร แต่เราอ่ะก็คือเสพติดอาการที่จะต้องอ่านข้อมูลข่าวสารเยอะๆทุกครั้งแบบเช้าสายบ่ายเย็นเที่ยงก่อนนอน คือจะต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเลื่อนฟีดดูว่าตอนนี้มีข่าวอะไรบ้าง แล้วมันกลายเป็นว่าตัวพี่อ่ะใช้เวลากับการเสพข่าวเยอะเกินไปเว้ยเพราะว่ากลัวว่าจะพลาดอะไรไป ทำให้ตัวพี่เนี่ยพลาดช่วงเวลาในการฝึกทักษะที่จะสามารถทำให้พี่เติบโตไปได้เว้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มาอธิบายอาการแล้วก็พอเข้าใจแล้วก็อ๋อที่เราเป็นทุกวันนี้เพราะว่าเรากลัวการถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วเขาก็เสนอทางแก้ไว้ให้เล่มนี้ด้วยเดี๋ยวจะมาพูดใน part หลังเรื่องของทางแก้ของ FOMO ต่อไปเขาพูดอีกอันหนึ่งก็คือ FOBO อันนี้พี่ก็เป็น <laughs> อันที่สองนะคะคือ FOBO หรือว่า fear of a better option โหอันนี้พี่ก็เป็น FOBO เนี่ยเป็นอาการของคนที่ไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าเรายังเปิดโอกาสแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดอยู่เสมอ จริงๆมันฟังดูดีนะแต่มันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราไม่กล้าตัดสินใจจนทำให้ชีวิตเรามันไม่ได้ก้าวออกไปไหนตัวพี่เป็นหนึ่งในนั้นพี่เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่ารับงานในหลายๆสาขาคือทั้งงานเขียนงานสอนคุยจีนงานดนตรีงาน YouTube แต่พี่ยังไม่กล้าตัดสินใจเลยเพราะว่าพี่กลัวว่าพี่จะพลาดตัวเลือกที่ดีที่สุดของพี่ไปทำให้พี่ไม่ตัดสินใจเว้ยแล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ4ปีแล้วเนี่ยถามว่าสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แต่จริงๆแล้วมันสามารถไปได้ไกลหรือว่ามันสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้แต่ตัวพี่เว็บเองอ่ะดันกลายเป็นคนที่ไม่กล้าเลือกเองว่าพี่เว็บจะไปทางไหนที่แน่นอนทำให้หลายๆอย่างทั้งงานวิทยากรงานเป็นอาจารย์งานอะไรเงี้ยพี่เว็บปฏิเสธเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีสิ่งที่มันดีกว่ารอพี่เว็บอยู่พออ่านเนี่ยทำให้พี่เว็บคิดว่าเฮ้ยนี่เราอาการหนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนนั้นน่ะก่อนที่จะอ่านเล่มเนี้ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็อ๋อเราเข้าใจแล้วที่เราเป็นแบบนั้นน่ะเหมือนเรามีหลายตัวเลือกมากเกินไปแล้วเราไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเลือกในสิ่งที่ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับตัวเองอ่ะอันนี้ก็กลายเป็นว่าอ๋อเราเป็นทั้ง FOMO fear of missing out แล้วก็ FOBO fear of better option จริงๆเลยพี่เป็น2อาการนี้หนักๆมากพออ่านอันเนี้ยเราเข้าใจแล้วว่าเราเป็นอะไร แล้วมันมาจากอะไรได้บ้างอันเนี้ยเขาหนังสือเล่มนี้เขาอธิบาย การเป็น FOMO หรือ FOBO ได้ค่อนข้างละเอียดนะถ้าอ่านแล้วเราจะสำรวจตัวเองว่าเฮ้ยเรามีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่ตัวพี่อ่ะเป็นพี่ก็เลยรีบอ่านไปเลยจนมาค้นพบว่าหัวใจหลักสำคัญของการแก้อาการ FOMO และ FOBO คือ 1 เราต้องเด็ดขาดเด็ดขาดที่นี้คือเราตัดสินใจเลยว่าเรื่องไหนสำคัญสำหรับเราแล้วก็ให้ทำใจว่าที่เหลือช่างมัน มันเป็นวิธีแก้ที่แบบเหมือนจะรู้แต่ไม่กล้าทำเพราะอะไรเพราะสมัยก่อนเราไม่กล้าเด็ดขาดพอได้อ่านเล่มนี้ใช่ไหมคะพี่เว็บก็ได้ทบทวนตัวเองไปเรื่อยๆก็พบว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เด็ดขาดทำให้หลายๆทักษะที่พี่เว็บควรจะฝึกได้มาตั้งนานแล้วก็คือทำไม่ได้เพราะว่ากลัวกลัวไปหมดเลยต้องทำอันนู้นด้วยทำอันนี้ด้วยทำอันนั้นด้วยเพื่อที่ให้เหมือนเรายังอยู่ใน state เป็นปัจจุบันอะไม่ตกจากขบวนปัจจุบันว่าเฮ้ยเขากำลังทำอะไรเรารู้อะไรบ้างการทำแบบนี้มันทำให้พี่เว็บต้องใช้เวลาเยอะมากในการพัฒนาทักษะใดทักษะหนึ่งเพราะว่า ต้องสนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้นั้นไปหมดเลยมันทำให้เราโฟกัสไม่ได้แล้วก็มันทำให้พี่ไม่พอใจในตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆมันควรจะได้มากกว่านี้อันนี้ก็เป็นผลพวงจากการที่พี่ไม่เด็ดขาดซึ่งเขาก็สอนไว้ด้วยนะว่าความเด็ดขาดเราควรจะต้องทำยังไงได้บ้างก็คือเลือกสิ่งที่สำคัญแล้วก็ที่เหลือ ตัดออกไป ถ้าเป็นไปได้คือทิ้งมันไปได้เลย เช่นสมมติว่าถ้าพี่ให้การเป่าขลุ่ยจีนของพี่สำคัญในช่วงเวลานี้ พี่ก็จะจำเป็นที่จะต้องซ้อมขลุ่ยจีนเว้ย อย่างพวกเล่นเกมหรือว่าดูหนังซีรีส์ Netflix ดู YouTube ดูรายการตลกอะไรเงี้ย มันยังไม่จำเป็นอะอย่าเพิ่งไปสนใจมันมากนัก สมมุติว่าเรามีเวลาเหลือแค่1ชั่วโมง เราก็เลือกที่จะพัฒนาขลุ่ยจีนไอ้อย่างน้อย ไม่ต้องเต็มชั่วโมงก็ได้เอาประมาณ 40 นาที แล้วอีก 20 นาทีเราจะไปเล่นเกม หรือว่าเราจะไปดูหนังซีรีส์อะไรก็ได้ แต่ขอให้ส่วนใหญ่เลือกที่จะฝึกขลุ่ยจีน การทำแบบนี้จะทำให้เราดูมีเวลามากยิ่งขึ้น ถ้าสมมติเราไม่จำกัดมันเลยนะ เราจะต้องเรียนรู้นู่นนี่นี่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเต็มไปหมดเลย เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราไม่เหลือเวลาอะไรเลยเว้ย แล้วก็ทักษะเราก็ไม่เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่ได้เก่งขึ้นเลย แล้วสุดท้ายเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเกิดอาการแบบนี้ เราก็ควรที่ต้องเด็ดขาดแน่นอนว่าเราต้องการอะไร เราอยากฝึกทักษะอะไร เลือกมันขึ้นมาแล้วก็ทำมัน ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบเป็น1ชั่วโมงที่สำคัญ แล้วเราอยากจะแบบยังไงเราก็ยังอยากติดตามข่าวก็15นาทีไหมเพื่อที่จะเสพข่าว แล้วก็อีก45นาทีมาฝึกทักษะที่เราต้องการหรือว่าที่เราอยากเก่งขึ้น อันนี้พี่บอกเฮ้ย เจ๋งว่ะถ้าเราทำแบบนี้ได้นะ เราก็จะเติบโตไปได้อีกขั้นหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นวิธีการที่หนังสือบอกไว้ใน fear of missing out หรือว่า FOMO และถ้าเราเป็น FOBO ล่ะ FOBO เราจะแก้ไขยังไงพี่เว็บเนี่ยเป็น FOBO กลัวการมีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้น แล้วตัวเองพลาดสิ่งนั้นไป ถ้าเป็นแบบนั้นในหนังสือเขาแนะนำว่าในช่วงแรกให้เราเริ่มพิจารณาทั้งหมดเลย แล้วก็พูดว่าทำไมเราถึงตัดสินใจอันนี้ พอเราพิจารณาทั้งหมดแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ประเมินว่าเฮ้ยตอนนี้เราคิดว่านะ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ลงมือทำเลย มันจะเป็นการแก้อาการ FOBO ได้ดีที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะ FOBO คือการชะลอการตัดสินใจใช่ไหมเราไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะมีสิ่งที่ดีกว่า เรามีแผนสำรองมากมาย แต่เรายังไม่มีแผนหลักเลย ฉะนั้นการที่เราจะแก้อาการ FOBO เนี่ยคือเราเลือกมาหนึ่งแผนหลัก แล้วเราทำให้ดีที่สุด พอเราทำให้ดีที่สุดในระหว่างนั้น เราจะเริ่มมองเห็นว่าโอเค เราควรจะไปต่อเราควรจะพอแค่นี้ ถ้ามันมีทางเลือกที่ดีกว่า ต้องดีกว่าจริงๆนะ เราถึงไป แต่มันเกิดจากการที่เรากระทำหรือเราตัดสินใจไปแล้วหนึ่งรอบ ทางเลือกตอนแรกมันมี4ทางเลือกใช่ไหม เราเลือกมา1ทางเลือกแล้ว โอเค เราเลือกทางนิ้วกลางนี่แหละ มันจะไปถึงเป้าหมายเรา พอเราทำไปสักพักหนึ่งเฮ้ย อันเนี้ยมันไม่ค่อยดีว่ะ เรามาลองเปลี่ยนเป็นนิ้วนางไหม แล้วเราก็หยิบแผนนิ้วนางขึ้นมาดูเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรามีอยู่เลยก็คือเราทำตามแผนนิ้วกลางแล้ว เราจะมองเห็นข้อดีข้อเสียได้ชัดขึ้นกว่าที่แค่เรายืนอยู่ปากทางโดยที่เรายังไม่ได้เลือกเดินไปในซอยไหนเลย ซอยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย แต่เราเห็นแล้วนิ้วกลางเราทำไปแล้วครึ่งทางหรือว่าเราทำไปสุดทางแล้ว ถ้ามันไม่ดีโอเค เราค่อยมาดูนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยหรือว่านิ้วชี้อีกทีก็ได้ อย่างน้อยเรามีตัวเลือกที่น้อยลง และเราได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง มันจะเห็นผลบางอย่าง พอเราทำอ่ะไอกระบวนการตัดสินใจมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ตอนแรกเรายังไม่มีข้อมูลใช่ไหม แต่เราลองทำปุ๊บเราเริ่มมีข้อมูล เราก็จะเริ่มตัด บางทีเราตัดไปตัดมา เราอาจจะเหลือทางที่ดีที่สุดคือทางนิ้วก้อยก็ได้ เพราะว่าทางที่นิ้วชี้กับนิ้วนางเนี่ยมันอาจจะมีกระบวนการที่ซ้ำกันกับนิ้วกลาง ทำให้นิ้วก้อยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็ได้ ฉะนั้นการที่เราจะแก้ทางของอาการ FOBO หรือว่า fear of better option คือการลงมือทำตามแผนสักหนึ่งแผนที่เราเลือกขึ้นมา นะอันนี้ก็คือดีมากเลยอะพี่อ่านจบแล้วนะภายในประมาณอาทิตย์หนึ่งพออ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะคะทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบว่าตัวเราในปัจจุบันเป็นเหมือนเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็ตัวเราในอนาคตเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งแล้วมันมีเส้นบางๆที่มันเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถก้าวข้ามมันไปได้สักทีมันคืออะไรวะพี่ให้มันเป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่มันไหลเชี่ยวเลยตัวพี่ที่อยู่เกาะฝั่งนี้ก็คือตัวพี่ในปัจจุบันเนี่ยอยากจะข้ามไปในเกาะเกาะนั้นเหลือเกินเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าถ้าเราข้ามแม่น้ำที่มันกั้นอยู่ระหว่างเกาะปัจจุบันกับเกาะในอนาคตเราไปได้เนี่ยมันจะสวยงามมากๆแล้วคงจะมีความสุขมากๆตอนนี้พี่ก็เริ่มรู้แล้วแล้วก็จะเริ่มกลับมาปรับปรุงแผนการให้มันเหมาะกับตัวเองเพื่อที่จะสร้างยานพาหนะที่มันจะพาพี่ข้ามแม่น้ำอันเชี่ยวกราดโฟโมโฟโบของพี่เนี่ยข้ามไปยังตัวพี่ในอนาคตให้ได้เพราะว่าพี่มองว่าถ้าพี่ทำตรงนี้ได้มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ลึกๆตัวเองอยากจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้สักทีเพราะว่าติดอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วเล่มนี้ทำไมเราเพิ่งได้อ่านนะ <laughs> นะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ตอนนี้ราคาปกมาอยู่ที่255 บาทในอินน่าจะมีโปรโมชั่นอยู่นะเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย